โอ้ยตาย อ้าว
อะไรวันนี้ดูหงอย
อุ้ย ดวงตก
ๆอืมเชื่อว่าดวงตก
เมื่อเช้าน่าจะก้าวเท้า ขวาซ้ายอ๋อ เมื่อเช้าน่าจะก้าวเท้าขวาออกจากบ้านมันก็เลยดวงตกตอนขับรถมานะ มีรถคันใหญ่ขับตามมาแล้วมันจะแซงเว้ยแล้วทีเนี้ยมันแซงเบียดอะรถฉันจะตกนา ตอนนี้ก็ดวงตกอยู่เม็ดอะไรก็ไม่รู้ใส่น้ำ กินไม่ลงแล้ว
ดวงตกขนาดเนี้ยไปทำบุญหน่อยปะ
ทำบุญที่ไหนน้อง
เออ ยายเราไปเจอวัดมาใหม่ เห็นว่าไปแล้วโชคดีแถมให้หวยแม่นด้วย
ใครให้หวยพระเหรอ
มั้ง
เอา
ก็ไม่เคยไปอ่ะ เห็นแต่ข่าวลือเห็นชาวบ้านเรียกว่าวัด หลวงพ่อห้ามจน
แล้วมันชื่อวัดว่าอะไร
เหมือนจะชื่อว่า วัดใหม่สามัคคีมั้ง
มันอยู่ไหนก่อน
อยู่นี่นะน่าจะเหลียงเอง
นาเฉลียง
อืม
ทางเนี้ย
ใช่
แล้วจะไปยังไงยังไงล่ะ มอไซค์มอไซค์ใคร เดี๋ยวพาไปก็ต้องมอไซค์อีกแล้วแหละ
ได้ไม่มีปัญหา
ไปเลยปะล่ะ เลิกเรียนพอดี ก็ไปได้ไปแล้วก็รีบกลับ
ไปดิ
ไป
หลวงพ่อห้ามจน วัดใหม่สามัคคี หนองโสน ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยโป่ง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อเดินทางไปถึงจะพบจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียน เพื่อนำไปสักการะองค์หลวงพ่อห้ามจนองค์จำลอง ข้างหลังองค์จำลองมีต้นตะเคียนไว้ให้บูชาสำหรับผู้มาเยือน เมื่อเดินเข้าไปข้างในจะมีจุดบูชาโพเงินโพทองและแผ่นทองคำเปลว ใช้สำหรับสักการะหลวงพ่อห้ามจนองค์จริง โดยมีไหโชคลาภให้ผู้ที่มาทำบุญได้ล้วงสุ่มโชคของตนเอง วัดใหม่สามัคคี มีพระพุทธรูปที่ช่างพม่าแกะจากไม้ยืนต้นตาย ซึ่งมีลักษณะคล้ายปางห้ามญาติ โดยยกพระหัตถ์ขวาขึ้นเสมอพระอุระ หรืออก ตั้งฝ่าพระหัตถ์ขึ้นออกไปข้างหน้าทั้งสองข้าง โดยชาวบ้านเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดไปขอพรก็จะได้สมตามปรารถนา